สวัสดีครับพี่น้องครับ อ่ามื้อนี้ก็จะพาเข้ามาชมสวนนะครับผมอายุมันเดือนกว่าๆนะครับผมเฮ็ดจังไดนะครับมันเฮาจังขี้ใหญ่ไว้นะครับแล้วก็หลังจากฝนตกลงมาใส่นะครับมันนี่สิสัดขึ้นงามนะครับเนี่ยประมาณเดือนกว่าๆนะครับเดือนหนึ่งกับอีกหนึ่งสัปดาห์ประมาณอ่าสามสิบ สามสิบเจ็ดมื้อนะครับผมประมาณเดือนเดือนหนึ่งกับอีกสัปดาห์หนึ่งนะครับรวมแล้วเป็นสามสิบเจ็ดวันนะครับผมก็ถือว่างามครับพี่น้อง ก่อนจะปลูกเนี่ยนะครับเฮาหาหยังมาร่องพื้นนะครับ หาหยังมาร่องพื้นก่อนนะครับผมอ่าบ่ว่าจะเป็นขี้หมูขี้ไก่ขี้งัวนะครับอ่าเป็นมูลสัตว์ที่เฮานะครับ อ่า หาได้นะครับตาม บ้านตามอันนี้เฮาซะก่อนถ้าหาบ่ได้นะครับก็เป็นการ อ่ารองพื้นโดยปุ๋ยยูอ่าปุ๋ยสูตรนะครับบ่ว่าจะเป็นปุ๋ยยูเรียนะครับอ่าแล้วก็เป็นปุ๋ยสูตรสิบแปดสี่ห้าก็ได้นะครับผมอ่าหว่าน อย่างน้อยๆให้ถือไร่ละสามสิบกิโลกรัมนะครับผมสองกระสอบนี่จะได้อยู่ประมาณสามไร่นะครับ เฮาเฉลี่ยเอานะครับผมประมาณสามไร่นะครับขอให้ร่องพื้นนะครับหลังจากร่องพื้นไปแล้วนะครับผม ได้ประมาณสิบห้ามื้อ สิบห้าถึงยี่สิบ วันนะครับผมเฮาก็สามารถเริ่มหยอดนะครับเริ่มหยอดปุ๋ยยูเรียได้แล้วนะครับเริ่มหยอดปุ๋ยยูเรียนี่ก็หมายความว่านะครับปุ๋ยสูตรปุ๋ยสี่สิบหกศูนย์ศูนย์นะครับปุ๋ยเม็ดขาวๆนะนะครับถ้าเฮาจะหยอดเที่ยแรกนะครับหลังจากปลูกไปแล้วนะครับ อ่าสิบห้าถึงยี่สิบมื้อนี่เฮาต้องหยอดอยู่ประมาณครึ่งช้อนแกงนะครับผมครึ่งช้อนแกงนะครับอย่าไปเอาไปใส่หลายนะครับหรือนะครับให้มันอายุครบหนึ่งเดือนซะก่อนนะครับหรือให้มันครบอายุครบหนึ่งเดือนแต่ถ้าเฮานะ ใจฮ้อนนะครับหรืออยากให้มันเนี่ย ขึ้นเร็วสัตว์เร็วใบเขียวงามให้มันขึ้นเร็วเนี่ยให้ใส่ปุ๋ยเกตยี่ห้าห้าห้าผสมน้ำยาเร่งรากนะครับฉีดในช่วงอายุหลังจากปลูกไปแล้ว สิบห้าถึงยี่สิบ วันนะครับจะเหมาะสมกว่าใส่ปุ๋ยเม็ดนะครับผมพอว่ารากเพิ่นกำลังเดินนะครับจะฝ่าเอาปุ๋ยยูเรียใส่ใส่หลายนะครับใส่ได้แต่ว่าเฮาอย่าใส่หลายนะครับผมแต่ว่าผมบ่แนะนำให้ใส่ก่อนนะครับผมบางคนเพิ่นคอมเมนต์เข้ามาว่าใส่ปุ๋ยยูเรียได้บ่ สิบห้าถึงยี่สิบ มื้อมันกำลังงามใส่ได้ครับแต่ว่าเฮาต้องใส่ในปริมาณที่น้อยนะครับอ่า เพราะว่าเฮาใส่หลายบ่ได้เพราะว่าให้เพิ่นรากเพิ่นออกมาก่อนเพราะว่ารากเพิ่นน้อยๆนะครับเพิ่นกำลังแตกรากออกมานะครับอาจจะไปโดนปุ๋ยยูเรียนะครับถ้าเฮาใส่หลายเกินไปจะเฮ็ดให้รากเน่านะครับผมแต่นะครับแต่ถ้าเฮาผสมปุ๋ยฉีดยี่ห้าห้าห้าเนี่ยเฮาสามารถฉีดได้นะครับผมสามารถฉีดนะครับบำรุงได้ทางใบนะครับเพิ่นก็ได้รับปุ๋ยนะครับดีคือกันนะครับเพราะว่าช่วงนี้นี่คือว่าง่ายๆว่าเพิ่นต้องการบำรุงต้นบำรุงใบเฮาสามารถฉีดใส่ทั้งใบได้นะครับผมแม่นเฮาฉีดหยอดลงไปเพิ่นก็ต้องมาบำรุงต้นบำรุงใบเพิ่นซะก่อนนะครับแม่นเฮาหยอดปุ๋ยนะครับในช่วงอายุ หนึ่งถึงสอง เดือนแม่นเฮาหยอดปุ๋ยเพิ่นก็ดูจากรากนะครับก็สิลำเลียงมาหาใบหาก้านหายอดเพิ่นคือเก่านะครับผมแต่นะครับแต่ถ้าเฮาฉีด ทางใบเฮาก็ฉีด ฉีดให้ปุ๋ยเพิ่นโดยตรงเลยนะครับเพิ่นก็สิได้รับโดยตรงเพิ่นก็สิไปเอาเอาไปบำรุงก้านบำรุงใบนะครับอ่าของเพิ่นไปเรื่อยๆนะครับผมเพราะว่าช่วงนี้นี่บ่ทันได้ลงหัวบ่ทันได้บำรุงหัวนะครับบำรุงต้นบำรุงใบอย่างเดียวนะครับอ่ามัน อายุหนึ่งเดือนนี่นะครับผมเดือนเดือนหนึ่งหรือเดือนกว่าๆนี่นะครับผม ถ้าเป็นฉีดปุ๋ยน้ำเนี่ยจะดีนะครับจะดีมั่นโตไว้นี่แหละครับคือผมมาถ่ายพี่น้องเบิ่งนี่ประมาณเดือนเดือนหนึ่งกับอีกเจ็ดวันหรือสามสิบเจ็ดมื้อนะครับพี่น้องนี่แหละครับอ่ามันอายุ อ่ายังไม่ทันได้ครบสองเดือนแต่นะครับถือฝนหลับเพิ่นซัดขึ้นนะครับแล้วก็ฉีดปุ๋ยน้ำยิบหาหาอยู่เป็นประจำนะครับสัปดาห์ละเทื่อนะครับผมเพิ่นก็สิเฮ็ดให้มันมีการเจริญเติบโตดีนี่คือการบำรุงมันเทื่อแรกนะครับหรือจากหรือมันเฮาอายุครบหนึ่งเดือนสามารถหยอดนะครับ หยอดตามโคนเงาได้หยอดตามโคนเงาแบบใดนะครับ เอามือเฮาคืบเบิงกะเอานะครับให้ ประมาณคืบหนึ่งออกจากลำต้นเพราะว่าอย่าเอาไปใส่เงา โดยตรงหลายนะครับอย่าเอาไปใกล้คักหลายนะครับมันจะเฮ็ดให้ ปุ๋ยเฮาเนี่ยอาจจะเข้มอาจจะเฮ็ดให้รากมันเนี่ยนะครับราก เน่ารากเสียหายได้นะครับผมเฮาก็สามารถหยอดได้เฮากะเอาจากคืบหนึ่งออกจากลำต้นเฮาก็สะอาออกจากลำต้นนะครับเฮาก็สามารถหยอดได้นะครับผมในช่วงแรก แนะนำเป็นปุ๋ยยูเรียนะครับหรือสิบแปด สี่ ห้าก็ได้เน้นโตหนาเป็นหลักนะครับเน้นโตหนาเป็นหลักเพราะว่ามันบำรุงต้นบำรุงใบเฮาต้องเน้นโตหนาเป็นหลักเพราะว่าช่วงเดือนสองเดือนเนี่ยมันเฮาต้องการนะครับต้องการไนโตรเจนคือเร่งต้นเร่งใบนะครับเฮ็ดให้ต้นใหญ่งามเร็วนะครับผมเนี่ยเฮ็ดให้ต้นใหญ่งามเร็วเฮาต้องเอาปุ๋ยที่มีธาตุไนโตรเจนสูงนะครับใส่เพิ่นหรือฉีดปุ๋ยเกรดยี่ห้าห้านะครับฉีดไทยทั้งใบเนี่ยครับฉีดปุ๋ยเป็นประจำนะครับก็งามนะครับแล้วใส่ปุ๋ยรองพื้นก่อนยกร่องเนี่ยเนี่ยครับคือผลที่ได้รับก็ถือว่าโอเคครับถ้าฝนตกลงมาใส่ก็งามเลยนะครับผมงามเลยเฮาก็ใส่ฉีดนิดๆน้อยๆไปนะครับนี่คือการบำรุงดูแลรักษานะครับมันในช่วงแรก บ่มีหยังหลายนะครับแต่ว่าเฮาถ้าบำรุงดีๆนะครับภาพรวมก็ถือว่าสุดยอดครับพี่น้องเนี่ยครับประมาณสามสิบเจ็ดวัน เนี่ย ประมาณเดือนหนึ่งกับอีกหนึ่งสัปดาห์นะครับถือว่างามครับพี่น้องกำลังซัดขึ้นกำลังขึ้นครับ แต่ว่านะครับให้ฉีดคุ้มหญ้าให้ได้ถ้าหญ้าเริ่มเกิดนะครับผมจังสี่นะครับให้ใส่ไกลโฟเซตดูซึมฉีด ได้เลยนะครับผมเพราะว่าช่วงนี้ฝนตกเฮาก็อาจจะฉีดยาคุ้มแล้วมันเอาบ่อยู่นะครับเพราะว่ามันชะล่างนะครับน้ำฝนชะล่างหนาดินไปนะครับ อ่าก็เฮ็ดให้ยาคุ้มนี่ระเหยหรือจืดเจือจางไปก็เลยเฮ็ดให้ยาขึ้นนะครับเป็นเรื่องปกติธรรมดาถ้าฝนตกดูนะครับมันก็คุ้มยากนะครับคุ้มบ่ได้ ถ้าเริ่มขึ้นเฮาก็เริ่มฉีดได้นะครับ หลังจากมันเฮาตั้งตัวได้แล้วนะครับผมแต่ก่อนจะฉีดนะครับ แนะนำให้ฉีดปุ๋ยน้ำให้เพิ่นกินรอเลี้ยงไปซะก่อนนะครับ เวลาการฉีดแล้วมันเฮาจะ โดนยาจะบ่มีผลกระทบบ่มีผลข้างเคียงมากเกินไปนะครับผมเพราะว่าผมฉีดไปแล้วได้ สองสามมือแต่ว่าผมจะฉีดอ่ะผมจะเฮ็ดให้ครบประมาณจักเจ็ดมือผมจะไปถ่ายพี่น้องเบิ่งนะครับ หลังจากฉีดยาอ่าฉีดยาไกลโฟเซตนะครับฉีดยาฆ่าหญ้านะครับไปแล้วรอบหนึ่ง อ่าเพราะว่าหญ้ากำลังขึ้นหลายนะครับ แล้วบัดที่นี่ฉีดแล้วประมาณเจ็ดมือเดี๋ยวผมจะไปถ่ายพี่น้องเบิ่งว่ามีผลข้างเคียงบ่มันเฮาตายบ่มันเฮาโดนอ่า ยาบ่นะครับ มีผลกระทบหยังบ่ ซะส่วนใหญ่ถ้าฉีด ปุ๋ยน้ำก่อนนะครับ ฉีดปุ๋ยน้ำก่อนบำรุงไว้นี่นะครับ หลังจากก่อนเขาจะไปฉีดยาฆ่าหญ้านี่จะบ่ค่อยมีผลกระทบมากมายนะครับ มันก็สิงามของเพิ่นไปเรื่อยๆเพราะว่าเพิ่นได้รับปุ๋ยนะครับ ผมจะฉีดทุกเจ็ดมือ เจ็ดมือแน่สิบมือแน่นะครับ ประมาณนี้นะครับ จะบ่เกินสิบห้ามือเพราะว่าผมจะฉีด อาทิตย์ละเทื่อหรือว่าสิบมือเทื่อนึงสินะครับ อย่างโดนสุดกับสิบมือเทื่อนึงก็บำรุงไปเรื่อยๆครับเพราะว่าอยากให้ได้ผลผลิตสูงๆอยากให้มันเฮางามเร็วๆในช่วงแรกนะครับก็คือช่วงนี้เฮาบำรุงลักษณะนี้ครับ บางคนเพิ่นว่าหลังฝนตกฉีดได้บ่ฉีดได้ครับแต่ว่าถ้าฝนรินจะฟ้าวไปฉีดเด้อเพราะว่าเฮา ต้องใส่สารจับใบพร้อมเด้ถ้าเป็นฝนรินนิดๆหน่อยๆนะครับพอต้องใส่สารสารจับใบ แต่ว่าหาลางเทื่อเฮาฉีดแบบผสมปุ๋ยเลยนะครับใส่น้ำละลายแล้วก็ฉีดเลยนี่เฮาบ่ได้ใส่ สารจับใบอาจจะเฮ็ดให้ปุ๋ยนี่ชะล้างไปได้ง่ายนะครับก็สิ้นเปลืองโดยเปล่าประโยชน์ครับพี่น้องนะครับแต่ว่าถ้าฝนรินๆพอรินๆซ้ำหนึ่งเนี่ยเฮาก็สามารถใส่สารจับใบได้นะครับเฮาก็สามารถฉีดได้อยู่นะครับแต่ฝนตก แห้งๆนี่อย่าไปฉีดครับเสียปุ๋ยเฮานะครับนี่คือการดูแลรักษาในช่วงนะครับอ่าหนึ่งเดือนนะครับเดือนกว่าๆเนี่ยครับก็อยู่ประมาณนี้นะครับเฮ็ดให้มันใหญ่ไวโตไวนะครับอ่ารากเดินดีนะครับเนี่ยครับ ครับผู้ใดฟังแล้วนะครับมีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทั้งช่องนะครับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงซ้ำนี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ